สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่กิ๊กจะมาทำข้าวหมกเนื้อวันนี้เป็นวันรายอนะคะ พี่กิ๊กทำข้าวหมกเนื้อ ยืนควบคุมอย่างเดียวนะคะ ให้คุณป้าทำให้มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมของเสร็จตั้งไฟดูบรรยากาศที่บ้านนะคะ อันนี้หลังบ้าน หลังบ้านนะคะ หลังบ้าน ตรงนี้เขาไว้ก่อไม้ฟืนกันนะคะ อันดับแรกก็ใส่หอมหัวใหญ่หอมขาวนะคะ ใส่ลงไปเจียวกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะ เนี่ยเจียวไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เวลาพี่กิ๊กกลับบ้านตรงนี้ก็จะใช้ ก่อฟืนนะคะ ตรงนี้บรรยากาศไว้ก่อฟืน มันจะไม่มี ฟันไฟรบกวนนะคะ วันนี้ข้าวหมกเนื้อจะไม่เหมือนข้าวหมกไก่ทั่วไปที่เราเคยทำกันนะคะ อันนี้ข้าวหมกเนื้อ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ เจียวให้หอมให้เหลืองนะคะ หอมใหญ่หอมขาวอะค่ะ พี่กิ๊กกำกับนะคะกำกับ เครื่องข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกเนื้อนี่จะเป็นเครื่องพิเศษมาจากฝั่งมาเลเซียนะคะ ฝั่งมาเลเซียเลย จะไม่เหมือนเป็นข้าวเป็นเครื่องผงนะคะ เครื่องผง เรามาดูเนื้อที่เราล้างไว้สะอาดนะคะ เนื้อชิ้นหนาๆใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ล้างให้สะอาดและพัก ให้สะเด็ดน้ำนะคะมาดูวิวหลังบ้านกัน นี่ต้นสละหลังบ้านนะคะ อยู่หลังห้องน้ำหลังบ้านนะคะ คนมานั่งตรงนี้ก็จะดมกลิ่นห้องน้ำกันไปด้วยนะคะ <laughs> กลิ่นห้องน้ำด้วยมีสละ มีมังคุด มี อะไรอีก ลองกองก็มีลังสาดก็มีนะคะ ข้างหลัง แต่ว่าปลูกไว้เล็กน้อยหลังบ้าน ข้างหลังนี้ไปอีกนิดก็จะเป็นสวนยางพารานะคะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่พี่เคยไปไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสละนะคะ ลูกสละ เห็นไหม นั่งกัน พี่กิ๊กจะปูเสื่อมานอนดูแล้วก็คุมแม่ครัวไปนะคะ ตอนนี้หอมก็เริ่มแดงแล้วนะคะ เริ่มแดง เริ่มเหลือง เริ่มเหลือง ไม่ใช่เริ่มแดง เริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ใส่ เครื่องลงไปนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ลืมบอกว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมมีหอมใหญ่นะคะ น้ำมันพืช แล้วก็เนยนะคะ เนย แล้วก็ นมจืด เนื้อวัว แล้วก็เครื่อง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วแต่นะคะ จะใส่ผงนัวไม่นัวก็แล้วแต่ นี่เราก็เพราะว่ามัน เหลืองแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำแล้วก็เคี่ยวเบาๆ ใส่น้ำเคี่ยวเบาๆ แล้วก็ใส่นมสด เอ้ย นมจืด นมจืดตรายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่หมดกระป๋องเลยค่ะ ใส่หมดกระป๋องเลยนะคะ นมจืด ใส่ไปเลย ก็ใส่เนยด้วยนะคะ เนยเค็ม เนยแข็งเนี่ยค่ะ เนย ใส่เนยได้เลยนะคะ แบบว่าบรรยากาศดีมากเลย เวลาเราหุงข้าวกับไม้ฟืนนะคะ มันจะทำให้หอม แล้วก็โนโดะอันนี้ก็เรียกว่า ดงอะดงข้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการแกะเครื่องนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องผง คล้ายๆเครื่องผงกะหรี่ มันไม่เหมือนข้าวหมกไก่สีเหลืองๆ แต่นี่จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลนะคะ เป็นสีออกน้ำตาล เดือดเร็วมากนะคะ ใช้ไม้ฟืนนี่มันร้อนเร็ว มันเดือดเร็วนะคะ จะมาดูสีของเครื่องเห็นไหม เป็นเครื่องผงนะคะ เป็นเครื่องผง เครื่องคล้ายๆเครื่อง ผงกะหรี่นะคะ เอามาแกงก็อร่อยกับเครื่องนี้แกงเนื้อก็ได้นะคะ แกง ถ้าเราทำข้าวหมกแบบนี้เราไม่ต้องใส่กระบอกกะปิอะไรลงไป แต่ถ้าเราจะมาแกงเนื้อใส่กะปิสักนิดก็ได้เติมน้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ ผัดเนื้อหุงเนื้อให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวสารนะคะ หุงเนื้อให้สุก เคี่ยวเนื้อให้สุกก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศใส่อะไรลงไป ใส่เครื่องปรุงใส่พวกนี้ลงไปนะคะ ใครเคยกินข้าวหุงกับไม้ฟืนนะคะ จะได้ฟิลมากเพราะว่ามันหอมนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งหุงทำกับถ่านยิ่งอร่อยยิ่งหอม นี่ก็เหมือนกันเลยเดี๋ยวพอเราหุงข้าวเราก็จะดงทิ้งไว้ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายไม่ต้องใส่เยอะ แต่วันนี้เราก็ทำเนื้อเยอะหน่อยเนื้อประมาณสัก2กิโลข้าวสารก็2กิโลนะคะ เคี่ยว ไอ้เครื่องมันสุก ไอ้เครื่องมันหอม ให้มันเดือดปุดๆนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เนื้อในตอนนี้เราใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่เนื้อเลยค่ะ เนื้อกับมะเขือเทศใส่พร้อมกันได้นะคะ เพราะมะเขือเทศมันจะเละหมดนะคะ ถ้าเราใส่ต่อก่อนลงไปแล้วก็ปัดอยู่แบบนี้ค่ะ แกงพูดง่ายๆคือเราแกงเนื้อให้สุกนะคะ เนื้อต้องนิ่ม ต้องสุก ต้องนุ่มนะคะ เนื้อต้องนุ่ม เนื้อนุ่มเร็ว เพราะว่าเราใส่ นมสดแล้วก็เนยลงไป มันจะทำให้เนื้อของเรามันจะนุ่มไวมากนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แกงไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือ 40 นาทีนะคะ ใส่ไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่พี่กิ๊กตัดต่อแล้วนะคะ พี่ก็จะตัดต่อแล้ว แล้วเราก็เคี่ยว เห็นไหม เคี่ยวให้เดือดเลย เคี่ยวให้เดือด เคี่ยวให้สุกนะคะ สุกแล้วเราก็มาชิมดูว่าเนื้อมันนิ่มมันนุ่มหรือยัง ถ้าเนื้อมันนิ่มมันนุ่มแล้วเราก็ล้างข้าวสารให้สะอาดนะคะ ข้าวสารต้องใช้ข้าวสารหอมมะลินะคะ แล้วก็อย่าใช้ข้าวสารที่นิ่มจนเกินไป เวลาหุงแล้วมันจะเปียกนะคะ เหมือนเราหุงข้าวปกติเลยนะคะ เหมือนเราหุงข้าวปกติ เคี่ยวให้เนื้อมันสุกนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนที่พี่กิ๊กกำลังเคี่ยวเนื้ออยู่แบบนี้ หุงเนื้อไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เด็กๆก็จะมารอกินกันนะคะ เด็กๆมานั่งรอกัน เด็กๆมานั่งรอนะ เก็บมังคุดมาปรางแล้วก็นั่งรอกัน นั่งรอที่จะกินข้าวหมกเนื้อนะคะ ข้าวหมกเนื้อวันนี้ เนี่ยมังคุดหลังบ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ ผลไม้เยอะ เนื้อก็แกงเนื้อแกงเนื้อก็เริ่มที่จะสุกนะคะ เห็นไหม สีมันจะเป็นสีออกน้ำตาล เป็นคล้ายๆผงกะหรี่ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะตักให้ดู ตักให้ดูว่าเนื้อต้องสุกนะคะ เนื้อต้องสุกเนี่ยค่ะ เนื้อสุกแล้ว เนื้อสุกแล้วนะคะ เนื้อเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมดูว่าต้องเติมอะไรอีกนิดนึง ต้องเติมให้เสร็จ ไม่ว่าเติมเกลือ เติมน้ำตาล ต้องให้เสร็จตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาข้าวสารที่เราล้างสะอาดแล้วมาใส่ได้เลย นะ ข้าวสารนะคะ ข้าวสารใส่ลงไปเลย ประมาณ 2 กิโล หุงลงไปใส่ให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำการผัดข้าวสารเนี่ยค่ะ ผัดข้าวสาร ผัดเรื่อยๆ ผัดจนข้าวเกือบนี่นะคะ เป็นมันพองเป็นพองๆอะไรแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็หุงไว้ให้มันเดือดสักพัก แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเราหุงข้าวปกติเพียงแต่ว่าเราเอามาผัดกับแกงนะคะ เหมือนกับเอาหุง ตกลงมาแล้ว <laughs> ใบขนุน ใบขนุนต้นไม้เต็มหมดเลยที่บ้านนะคะ ต้นขนุน ต้นมะม่วง หลังบ้านพี่กิ๊กเต็มหมดเลย ไหม ปัดเรื่อยๆ ปัดเรื่อยๆ เห็นไหม ก็คือการหุงข้าวลงในแกงนั่นเอง เอาข้าวสารมาใส่ลงในแกงแล้วเราก็หุงนะคะ ถ้าให้สวยนะ เราช้อนเนื้อออกมาก่อน แล้วก็เอาเนื้อโรยลงบนทีหลังนะคะ แต่นี้เราทำกินกันเอง ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เห็นไหม หุงทิ้งไว้ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบเสร็จก็ 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมง เพราะว่าเนื้อมันจะสุกช้านิดนึง ไม่เหมือนข้าวหมกไก่ ถ้าเป็นข้าวหมกไก่มันจะสุกเร็วนะคะ เดี๋ยวมาแอบดู มาแอบดู เห็นไหม มาแอบดู คือจริงๆมันสุกแล้วแหละรอบนึง มีคนตักก็ไปแอบมากินแล้ว แล้วพี่กิ๊กก็เอาถุงปกไว้เหมือนเดิม แล้วก็เปิดดูเห็นไหมมันสุกแล้วนะคะ ข้าวหมกเนื้อหอมมากเลยนะคะ หอม มันไม่ได้เป็นสีเหลืองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย